Golden Delta 4 ล้านถึง6 ล้าน 5นะครับ ทุกวันนี้ เงินเดือนนี้ไม่น้อยแล้วนะครับ ปรับขึ้นเพราะว่าแรงงานมันขาดแคลนไงหายากก็ปรับขึ้น เฮ้ยป้ายนครสวรรค์ หน้าโรงงานก็จะมีแบบนี้นะฮะมาขายของเลย แต่แบบ เห็นบางโรงงานเขาติดป้ายห้าม <laughs> ขายของติดกับโรงงานอะไรอย่างเงี้ยนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรงงานตัดเย็บนะครับ ตัดเย็บเสื้อผ้าโรงงานเกิบอะไรอย่างนี้นะ โรงงานรองเท้านะครับ ก็เป็นโรงงานที่ต้องใช้ ฝีมือ แรงงานนะครับ รถเยอะนะครับ เส้นนี้รถเยอะเลยนะครับ บ้านด่านช้าง ด่านช้างก็เป็นหมู่บ้านหนึ่งที่ เจริญเติบโตไวมากๆเลยนะครับ มีคนพูดให้ผมฟังว่า มันแป๊บๆนะครับ เป็น1,200หลังคาแล้วนะ ครอบครัว และดูแล้วมันโอกาสที่มันจะขึ้นไปถึง 1,500 นี้ไม่กี่ปีข้างหน้านี้น่าจะมีสูงเพราะว่ามันมี โครงการดินจัดสรรเยอะนะครับ ด่านช้างเนาะบ้านด่านช้างดงหมักคายนะครับ ก็ จึงไม่แปลกว่าทำไมรถยนต์มันเยอะเพราะว่าคนมันมาอยู่อาศัยเยอะนะครับทางเมืองไซธานีนี่นะ ที่ดินจัดสรรเกิดขึ้นเยอะที่สุดแล้วล่ะครับ ซื้อที่ดินปลูกบ้านสร้างบ้านสร้างเฮือนแป๊บๆแบบประชากรเพิ่มขึ้น หลายร้อยหลังคาอะไรอย่างนี้บริเวณหมู่บ้านเดียวนะ แล้วถ้าทั้งเมืองล่ะครับโอ้โห อย่างเขตหลัก19นี่เนาะโนนสะอาดที่ผมว่า ก็น่าจะหลักพันหลังคาเหมือนกันนะฮะ อุดมผลอย่างเงี้ยนะครับ แต่ก่อนมีแต่โคกมีแต่ป่านะ มันไม่ได้แบบว่าคนอยู่เยอะนะครับ แต่คนจากเขตนอกอพยพโยกย้ายเข้ามาอยู่นะครับ ทางโซนนี้จะขายสินค้าหัตถกรรมนะครับ กระด้งหวดมวย กระตา บ้านด่านช้างห้อมหก ปัจจุบันมันเยอะขึ้นนะครับร้านตรงนี้นะแต่ก่อนมันไม่ได้เยอะขนาดนี้นะ นี่มันทั้งสองฝั่งเลยเนี่ย อันนี้รถมาตลาดนี่แหละครับเดี๋ยวเขาไม่ไปจอดข้างในเขาจอดข้างนอกเพราะข้างในมันเก็บเงินไงเขามาจอดข้างนอกกันแล้วก็เดินเข้าไปเอานะครับ ที่ลาวนี่มาตลาดต้องเสียเงินนะมอเตอร์ไซค์รถ บางทีไปร้านอาหารก็ต้องเสียเงินนะครับ คือเราเอาเงินมา ให้ไม่พอนะฮะ เก็บเงินค่าจอดรถอีกต่างหากนะครับ เดี๋ยวแวะเข้าไป บ้านด่านช้างหน่อยนะครับ วันนี้เลขออกนะ วันนี้เลขออกนะครับ สภาพบ้านด่านช้างในปัจจุบันนะครับ จริงๆมันไปทะลุกับเส้นตัดใหม่ เส้นที่กำลังทำทางเบตงอยู่เนี่ย จาก ดงโดกมาโนนสะอาดอยู่นะครับ ถ้าทำทางเชื่อมกันนี่มันจะแจ๋วมากเลยนะ มันก็ ทางเบตงแต่ตรงนี้นะครับแต่ว่าในห้องเนี่ยในซอยเล็กๆนี่ก็ยังเป็นทางแบบ สีแดงอยู่นะครับดังนั้นมันจึงทำให้ถนนมัน อย่างที่เห็นนี่แหละครับ ถนนมันเปื้อนนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ลูกสาวเขากล้องแล้ว โถ บนแนมกล้องเลย เห็นผู้สาวงามไม่ได้นะครับเป็นสีสันแล้วกันนะครับ หมู่บ้านใหญ่นะมีตลาดด้วยเนี่ยตลาด1,200 ครอบครัวนะครับ เลขที่นะ แล้วก็ดูแล้วอนาคตน่าจะ ถึง 1,500 ครอบครัวอย่าง ไม่กี่ปีหน้านี้แหละครับดูแล้วนะครับ โครงการดินจัดสรรมันเกิดขึ้นเยอะข้างในแล้วนะฮะโอ้โหแล้ว บ้านหลังงามๆก็พอมีอยู่นะทางโซนนี้ก็ ด่านช้าง ห้อมสามอันนี้ห้อมสามนะยาวมากเลยห้อมนี้โอ้ สาวน้อยหน้าตาละมุนละไมจังเลยนะ ทั้งโซนแถวนี้มาจากทางหัวพันกันหมดแหละครับบอกเลยนะ จริงๆ นครหลวงเวียงจันทน์นี้จะใช้คำว่าเป็นพวก ไทยซำเหนือไทยหัวพันมาอยู่ก็ได้นะ แม่ค้าขายเรียกเนี่ยผมคุยสำเนียงซำเหนือได้เลย ทะเลอนี่นะก็ตอบเลอเนี่ย คุยมาไม่อินหรอ <laughs> พอถามชื่อบ้าน บอกอยู่เสลยอะไรอย่างนี้นะครับ บ้านโพนไซเสลยอะไรอย่างนี้นะตาดเสลยนั่นแหละครับ เพื่อนพักดวงมาลี โอ้ก็เบตงยาวเติบเนี่ย เคยเข้ามา เฮือนพักน้องชายนะครับน้องชายเบาเสียงนะน้องชายในคิงนี่แหละนะครับ ในห้องข้างหน้านี่แหละครับตบซ้ายไปนี่แหละครับ แต่ผมไม่ตบซ้ายไปนะ โครงการดินแบ่งขายนะครับเนี่ยทางซ้ายนี่แหละครับ ว่าไปต่อนะครับ อยากดูว่าเขาทำทางเบตงไปถึงไหนนะครับ แต่ถนนเนี่ยมันทำเชื่อมไป คือเขตหมู่บ้านมันเขตใหญ่นะครับมันเป็นเขตใหญ่มากเลยนะครับ ตอนนี้วัด จอมแพงไซยมงคุณเด้อ โอ้เด้ โครงการดินจัดสรรเดี๋ยวเขาไปถ่ายนะครับ เดี๋ยวขากลับ นั่นนะครับ <laughs> แล้วมันหลายเจ้าด้วยนะดินจัดสรรแต่อันนี้ล่ะ นี่เป็นบ้านคนเหรอเนี่ยทำไมมันที่ดินมัน โอ้เป็นป่าด้วยนะ เอ๊ะเขาทำถึงไหนเนาะนี่เนาะ บ้านคนเหรอทำไมแบบ บ้านจริงๆด้วยครับโอ้โหล้อม ยอมใจเลยเด้ เป็นบ้านสวนแบบ โอ้โหที่ดินนี่ โอ้โหมีแต่ต้นไม้ด้วยครับทีนี้ คือไม่ยอมตัดทิ้งอ่ะ อุ้ยเขาทำ มันทำมา ไกลมากเลยนะเนี่ยทางเบตงเนี่ยไม่ใช่ไปทำไปถึงโน่นแล้วเหรอเนี่ย โอ้แล้วนี่ดูนะครับเนี่ย เฮือนแบบเขาไม่ยอมตัดต้นไม้ทิ้งนะ แล้วมันเป็นแบบนี้อยู่หลายเจ้านะครับ ดีมากเลยอ่ะ โอ้ย ก็มันทำมายาวมากเลยนะเนี่ย ทางเบตงเนี่ย เดี๋ยวไปดีกว่าครับไปทางนี้ดูกว่าเป็นยังไงนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ โอ้ ถนนเส้นนี้มันเพิ่งจะทำเสร็จไม่นานนี้แหละนะครับดูแล้วเนาะ แล้วแบบว่าตรง ทางก้ำซ้ายก้ำขวายังเป็นป่าอยู่เลยยังไม่มีใครมาปลูกบ้านอะไรยังไงเลยนะครับ โอ้โห แล้วนี่เขาเหมือนเขาปลูกบ้านแบบ บ้านกลางป่า ไม่ยอมเอาต้นไม้ออกอะไรเงี้ยแล้วดูทำกำแพงนะครับเนี่ย โอ้โหที่ดินนี่ โอ้ โอ้มันยาวมาเลยเดี๋ยวนี้ โน่นนะครับน่าจะทะลุออกไปเส้นเชื่อม ไปดงโดกแล้วนะครับถ้าอย่างนั้นก็ผมก็ ไปทางดงโดกเลยแล้วกันนะครับ โอ้เขาไม่ทำลายป่าแล้วเนี่ย เขาเอาไว้อย่างนี้เลย มาดูโครงการดินจัดสรรตรงนี้ดิมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ด่านช้างนะครับ ที่ผมบอกว่าอนาคตมันน่าจะเป็น 1,500 2,000 หลังคาด้วยไม่นานครับเพราะว่ามันมีโครงการดินจัดสรรแบบนี้แหละครับแต่ยิ่งมีถนนแบบดีๆอย่างนี้มานะโอ้โหป่านี่เดี๋ยวไม่เหลือครับ เดี๋ยวไม่เหลือครับแบบนี้นะครับ เดี๋ยวนายทุนรู้ทางมันดีแบบนี้เดี๋ยวเขาก็มาครับ โอ้ที่ดินมันกว้างขวางมากเลยเนี่ย ดูซิจะมีบ้านอยู่กี่หลังจะมีเฮือนอยู่กี่หลัง โครงการดินจัดสรรนี้ ยังไม่มีเท่าไหร่นะครับ พอเริ่มเห็นมีแล้ว โอ้มีอยู่นะเนี่ย ลำมักเอฟเลยนะ อ๋อหรือว่านั่นเป็นถนนสายหลักนะครับ อ๋อมันอยู่ริมถนนสายหลักนะครับ เนี่ยดินจัดสรรยังมีคนมาซื้อน้อยอยู่เลย นี่นะครับ เขาก็ทำแบ่งล็อกแบ่งล็อกไว้ ยังมีคนมาปลูกบ้านน้อยอยู่นะครับ ก็แต่กว้างใหญ่อยู่เลย ถ้ามันเต็มพื้นที่นี่ก็หลายร้อยอะเป็นหลักร้อยหลังคานั่นแหละครับ ก็มีไม่กี่หลังนะครับไม่มีไม่กี่หลังคานะครับ เดี๋ยวรอดูอนาคตนะครับ แอบงงอยู่นะครับเนี่ย แล้วก็นี่ก็คฤหาสน์อยู่กลางป่า เฮ้ยมีคนอยู่หรือเปล่ามีครับแต่ว่า เฮ้ย ตกลงมีหรือไม่มีเนี่ย คือ นี่อีกแยกหนึ่งนะครับมันมีแยกขวามือไปอีกก็เป็นเบตงเหมือนกันนะครับ แอบงงนะครับว่าบ้านด่านช้างทำไมมันมีทางเบตงยาวมาอย่างเงี้ย คือแบบ แอบงงอะ แล้วแบบ เว้ย มีงงเลยนะเนี่ย เส้นใหญ่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ทางนี้ แล้วก็นี่อีกแล้วครับเนี่ย เจ้าของเขา โอ้ สวน สุดแล้วครับตรงนี้ครับ ไปต่อไม่ได้แล้วครับขี้ตมเนี่ยดูมันเขาจะพากันเลี้ยงวัวอยู่แล้วเนี่ย แต่เฮือนแถวๆนี้มีแต่หลังงามๆครับเนี่ยดู อนาคตเขาน่าจะทำทางเบตงจนถึงโน่นแหละครับแต่ว่าผมคงไม่ไปแล้วครับผมคงจะถอยแล้วนะครับ สวนมะพร้าวบ่อปลา เอ้ยคุ้นๆ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงอะไรด้วยมันเป็นสวนของไอ้ฮักของน้องฮักผมหรือเปล่า โอ้นับความสำคัญไม่ถูกครับ ไอ้ฮักของน้องฮัก <laughs> ของน้องสาวฮัก บางทีไปเจอแม่เขาอายุร้อยกว่าเราอีกนะครับพ่อเขาอะแต่ตัวนี้เป็นน้องฮักเขาเราเรียกเราลูกเลยทีนี้ลูกก็ลูกเราว่างานนี้ <laughs> นับความสัมพันธ์กันไม่ถูกเลย แถวนี้คือแบบ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แล้วแบบเนี่ยที่ดินเขากว้างขวางมากเลยครับเนี่ย แล้วล้อมกำแพงแล้วแบบ ยาวมากเลย อ๋อ ดูรถแล้วก็ น่าจะเป็นพนักงานรัฐนะครับ ดูครับนี่เฮือนลำบักเอ้บักใหญ่เลยนะ ก็มีคนอยู่ครับมีครับ มีคนอยู่นะครับ แต่ตรงนี้เขาไม่ได้อนามัยนะครับ เขาไม่ได้ตัด ถ้าตัดนะมันจะดูดีมากเลยนะ และที่ดินเขามันกว้างขวางมากแล้วดูแค่รั้วนี่แค่แบบว่าโอ้โหอลังการครับมันยาวอะ บ้านด่านช้างนะครับ บ่าวน้อย กลับดีกว่าครับกลับทางเก่านะครับ คือแอบงงอะครับ ถนนเข้ามาในป่าในโคกแต่มันเป็นทางแบบนี้นะครับ แล้วเพิ่งจะทำเสร็จไม่นานนะครับโอ้โห ที่ดินนี่มีราคามากเลยล่ะ คือถ้าทำแบบเชื่อมนะครับเชื่อมไปเส้นโน้นอะแต่เขาทำเชื่อมอย่างไรครับรับรองครับ ราคาที่ดินขึ้นมันโอ้โห ว่าเผลอๆเป็น10 เท่าแล้วครับ อันนี้ก็สามารถทำเป็นที่ดินแบ่งขายได้นะครับเนี่ย โอ้ที่พื้นสวยด้วยนะครับ ที่กว้างขวางมากเลยซ้ายขวานี่นะครับโอ้ เจ้าของที่ดินเนี่ย เดี๋ยวจอดถามมีลูกสาวยังโสดหรือเปล่า จะมาช่วยบริหารจัดการ <laughs> ดูนะครับดูเจ้าของนี่คือแบบ ที่ดินเยอะมากเลยนะครับเนี่ย โอ้โห คืออารมณ์ประเภทแบบว่า Amazing อะครับ มีทางตัดมาทางนี้นะ ตัดมากลางป่านะแล้วเป็นทางเบตงอย่างดีเลยฮะ โอ้โห มีไหมในนครหลวงเวียงจันทน์เนี่ย ไม่มีนะครับ <laughs> ไม่มีนะครับ แต่คุณเจอที่ด่านช้างนะครับบ้านด่านช้างนะครับโอ้โห สุดยอด โอ้โห ชนะเลิศครับ โอ้ดังนั้น 2,000 หลังคานี่น้อยไปครับอนาคตด่านช้างมันเป็นหมู่บ้านใหญ่นะครับ มันเป็นหมู่บ้านใหญ่นะ บ้านด่านช้าง มีห้อมเข้าไปอีกเนี่ย ดูเขาเป็นโอ้โห เจ้าของที่ดินซ้ายขวานี่คือแบบ โอ้บางเจ้ามันน่าจะเป็น หลายสิบเฮกตาร์เนี่ย โอ้โห คนนอกห้ามเข้านะครับว่าจะถามเข้าไปถามว่ามีลูกสาวหรือเปล่าเนี่ย เขาห้ามเข้าครับ ดังนั้นเราเป็นคนมีมารยาทนะครับเขาห้ามเข้าเราก็ต้องห้ามเข้านะครับ เขาให้แต่คนในเข้านะครับคนนอกห้ามเข้า <laughs> โอ้สุดยอดครับ สุดยอดครับสุดยอดเลย ก็กลับนะครับ ก็มาถ่ายให้เห็นนะครับว่า บริเวณนี้ มีอนาคตแน่นอนนะครับ เพราะว่า ถนนมันตัดใหม่มันเข้าไปในกลางโคกกลางป่าโน่นนะครับ โอ้โหแล้วที่ดินมัน น้อยซะเมื่อไหร่ตรงนั้นนะครับ ดังนั้นโครงการ ดินจัดสรรเนี่ย อนาคตนี่เกิดขึ้นปรึ๊บแน่นอนครับเพราะทางมันดีมากเลยเนี่ย โอ้บ้านด่านช้างนะ Amazing แล้ว เล่นเราอึ้งเลยครับ ขนาดหมู่บ้านชุมชนใหญ่ๆแบบ สำคัญสำคัญยังไม่ได้อย่างเงี้ยอันนี้ตัดเข้าไปในโน่นเลยครับกลางโคกกลางป่าแล้วนะครับโอ้โห บ้าไปแล้ว บ่งบอกว่าไม่ธรรมดาครับ ไม่ธรรมดานะครับ อุ้ยไม่ค้าขายเลขงามวันนี้ไม่มีอารมณ์จะทำคอนเทนต์นะฮะ เอ๊ะมีคนมุสลิมด้วยเหรอ การโพกหัวอย่างนี้คือโพกแบบมุสลิมนะครับ น่าสนใจนะครับบ้านด่านช้างนะครับ โอ้ ผมว่าอนาคตน่าจะมีประชากรเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ ถ้าอารมณ์แบบนี้ดูถนนเนี่ยนะครับแล้วที่สำคัญถนนมันทำไม่ยาว โอ้ อันนี้ตลาดนะครับ ตลาดบ้านด่านช้าง โอ้ ถึงกับ Amazing เลยนะครับถึงกับร้อง ตกใจเลยนะครับ เฮือนพักแก้วพิลาโอ้มีสาขาเยอะจังเลยแก้วพิลา ปากทางนะครับ ก็จะมีร้านค้า